ปุ๋ยเหรอ
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยอะไร
เคมีค่ะ
เขาเรียกพันธุ์อะไรพันธุ์
มันอันนี้มันกำดามันพันธุ์พื้นเมืองบ้าน
ท่านมายูนอยู่ บ้านนี้โอเค
คนที่ลงไปซุปก็คือ
ไม่เคยกินเลย
พรุ่งนี้มันจะขาดลงเลยครับนี่ต้องปีเลยครับ
เอา วัสดุที่ดี อะไรขายได้เลยนะ จดลิขสิทธิ์ได้ด้วย จดลิขสิทธิ์เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเลยนะที่ว่านะแล้วขายดีก็จดลิขสิทธิ์
นี่ครับ นี่เขาเหมาตรงนี้ครับ
นี่ มีพอทานในตาม
ก็ส่วนมากชาวบ้านจะดูตัวที่ แต่ว่า โล10 โล10 โลเรือ3 โลครับ10 โลแต่แม่ถึงก็3 โล
เดี๋ยว
ระวังกระเด็นใส่เสื้อนะคะ
ทำท่าเลยนี่
ใช่ค่ะ
ทำดู
สตอดองค่ะเดี๋ยวใส่สตอดองก่อน อุ้ยใส่สตอดองด้วยเหรอ
ลองดูดิว่าทำเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้นานแล้ว
ทำเป็นหรือเปล่า
ส้มตำสตอดองครับ
อร่อยจริงนะ จะมีมันเก็บได้
5 บาท 5 บาท
เราไปขาย30อะไร
ไม่
ตลาดกลาง
ก้นถ่ายรูปให้หน่อย ฉันเรียกแบบนี้